กราบสวัสดี FC ทุกคนกันอีกเช่นเคยนะครับอยู่กับผม BMK TV และมาวันนี้นั้น ทุกคนนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่า พี่ทำไมถึงเปลี่ยนชุดอะครับทำไมถึงเปลี่ยนชุด มันเนี่ยมันเท่ดีนะครับ ทุกคนดูดิ ดูจากชุดผมผมว่ามันเข้ากันกับหัวฟ้าผมมากแล้วก็เข้ากันกับหน้ากากผมมากเลยทุกคนดูผมซูมไปดูหน้ากากผมให้ดู อันนี้คือหน้ากากของผมนะครับ ใกล้เกินเลยผมให้ดูหน้ากากจะซัดกันเลย อันนี้คือหน้ากากของผมนั่นดีนะครับเท่ป่ะครับเท่เปล่าทุกคนเท่เปล่า ผมว่ามันเท่ดีนะทุกคนดีเท่จริงนะ ดูดิมันเข้ากับชุดมากเลยทุกคนเข้ากับชุดมากก็เท่ดีนะครับชุดนี้ผมก็เป็นชุดประจำช่องนั่นเองนะครับชุดนี้เลยนะ ผมจะมาเปลี่ยนเป็นชุดนี้นะครับเพราะว่าชุดอันเดิมมันรู้สึกว่าผมรู้สึกว่ามันมืดเกินนะครับชุดอันเดิมมันมืดเกินนะมันเลยแบบมันทำให้คลิปมันมืดแล้วแหละมันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ผมได้ทำการลงคลิปย่อหรือว่าลงคลิปสั้นนะครับผมได้ทำการลงแบบตอนวันศุกร์มั้งลงวันศุกร์ผมบอกว่าผมนั้นจะทำการลงคลิปหรือว่าทำการลงคลิปเอาดาบนี้ไปเกรียนคนนะครับเอาดาบอันนี้เลยนะเป็นดาบดาบอะไรไม่รู้นะครับเป็นดาบอันนี้มันก็อันจุดเกิดมันหรือจุดขายมันอยู่บนเกาะท้องฟ้านะครับเป็นจุดขายมันนะอยู่บนเกาะท้องฟ้าเลยนะครับใครที่อยากได้ก็ไปซื้อเอานะครับ ดาบอันนี้นั้นผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับสำหรับคลิปย่อหรือว่าคลิปสั้นของผมเองนะครับผมลงไปประมาณวันศุกร์มั้ง ผมได้บอกกับทุกคนว่าผมทำนั้นจะทำการเอาดาบนี้ไปเกรียนคนนะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่ทำนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ วันอังคาร วันนี้เป็นวันอังคารนะครับหรือว่าวันจันทร์ไม่ใช่วันอังคารวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับผมก็จะทำการลงคลิปพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมไปดูกันด้วยเลยนะ ลงคลิปพรุ่งนี้นะครับก็ดองคลิปไปสักหน่อยนะเป็นไรอ่ะ และวันมาวันนี้นั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็เลยจะคิดได้ว่าผมนั้นจะเอาดาบนี้ไปเกรียนคนนั่นเองนะครับทำตามสัญญากับน้องๆ FC แล้วไม่ทำตามสัญญาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นั่นแหละทำตามสัญญาของตัวเองนั่นเอง ไอ <laughs> วินพูดอะไรเนี่ย โอเคครับทุกคนก่อนเรานั้นจะไปล่าหรือว่าไปฆ่าพวกไก่ๆกาเราต้องมา test skill มันก่อนนะครับว่า skill เป็นแบบไหน test ทุกคนดูก่อนนะครับ skill ที่2ก็เป็น skill นี้นะครับ skill 2ไม่เห็นเท่เลยทุกคน skill โคตรไก่กาก็ไม่ควรเล่นนะครับดาบนี้ไม่ควรเล่นเลย มันไม่ดีเปิด EP ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ skill 1ครับทุกคน อย่าหาเล่นนะครับทุกคน นายรู้ไหมว่า ข้าคือใคร มึงรู้เปล่าว่ากูคือใครโง่กูคือนักล่าตอนกลางคืนมึงรู้เปล่าวะเปิดแม่งเลย แตก
Nope.
มาสิ ไปกินซะ เล่นผลอะไรทุกคน อันนี้เล่นผลอะไรอ่ะโอ้ผลพิษด้วยทุกคนปืนพิษว่ะ คนเล่นเจอคนตึงแล้วแม่ง เจอคนตึงแล้วทุกคนผมเจอคนตึงแบบขอเปิดนาคินเกมนะ เจอคนตึงอีกเช่นเคย นี่ ทุกคนผมเจอคนตึงครับโอ้โหแม่งไม่ควรละไม่ควรเล่นไม่ควรเล่นดาบอันนี้ไม่ควรเล่นนะครับดาบนี้ไม่โกงนะ
Yeah.
โอ้ดาบนี้ไม่ควรเล่นจริงครับทุกคนมันกาก มันแรงจริงทุกคนมันแรงจริง เฮ้ยตอนเช้าทุกคนตอนเช้าอ่ะ ไม่กลางคืนสักที เฮ้ยทุกคนพลังผมจะลดขึ้นทุกคนไปสิพลังผมจะลดลงทุกคนถ้าตอนเช้าอ่ะ กลัวอะไรไงแม่ง ฮะ เมื่อกี้กูฆ่าข้างหัว4 ล้านเลยเหรอทุกคนแป๊บนึงขอไปจำหน้ามันก่อนแป๊บนึงหน้ามันอยู่ไหนวะ ตัวนี้ที่ฆ่ากูเมื่อกี้ ตัวนี้หรือเปล่าทุกคน สวัสดีเพื่อนมาดีสวัสดีนายมานี่หน่อยมานี่หน่อย อันนี้แหละอันนี้แหละไอ้ใส่หมวกนี่แหละครับทุกคนไอ้ใส่หมวกนี่แหละ ไอ้ใส่แว่นผมจำไอ้ใส่แว่นนี่แหละครับทุกคนจริงด้วยแม่งโอ้โหแม่ง4 ล้านเลยเหรอกูไม่น่าเปิดกับมันเลยอะไรนี้โอ้ไม่อยู่แล้วแม่งไม่กล้าเปิดกับมันเลยทุกคนไปเลยจ้า หาคนไก่ๆตีแล้วกันเจอคนตึงไม่ได้เดี๋ยวตาย เปิดมาก็เจอคนตึงเลยซะงั้น แดก เริ่มเปิดดีพีบ้า มึงเสร็จกูแน่ มึงเสร็จกูแน่หนูเฮ้ยทุกคน2 ตัวว่ะ เอาแม่งเลยไหม นี่ แตกหนึ่ง แตกหนึ่งไปสี่ <laughs> ทุกคนแตกหนึ่งครับเมื่อกี้ทุกคนครับค่าที่1 คิวแล้วครับขอโทษ ไอ <laughs> เพียนแม่งเจอคนไก่ทุกคนหายอีกตัวหนึ่งครับทุกคนตรงนี้หรือเปล่าที่ผมฆ่าไปเมื่อกี้ เอาเปล่าไม่เอาไม่ใจอีกแล้วทุกคนไปหาตัวอื่นนะครับ ทุกคนครับผมขอมาแก้มือใหม่ทุกคน แก้มือใหม่แล้วกัน โหดเกินเข้ามาสิ เอาแม่ง
Nope.
กูไม่ได้แก้มือแม่งไงเกือบตาย เจอคนตึงงั้นแม่ง ไปอยู่ละจ้า เวนแม่งเจอคนตึงทุกคน เฮ้ย เอ้ยจะมาเกณฑ์คนก็เจอคนเกณฑ์ซะงั้นเวน เฮ้ยมันหนีไปไหนทุกคน นี่ มาดิ มาดิ ทุกคนครับตอนนี้ผมย้ายเซิร์ฟแล้วครับทุกคน พอดีเซิร์ฟเมื่อกี้มันตึงเกินย้ายเซิร์ฟสักหน่อย
Yeah.
เสร็จกูแน่เฮียเนี่ย2.5 ล้านหรอแม่ง3 ล้านไม่ใช่1,300,000ผมจะเอา2ตัวนี้แหละครับทุกคนเอาว่าแม่งตึงคนนี้2คนนี้ตึงว่ะ เล่นแม่งเลยครับทุกคนหาตัวละกัน ทุกคนครับผมเจอ1ตัวครับทุกคน เปิดแม่งเลย แตกหนึ่ง ทุกคนจะตาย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 แล้วจะตายแล้วไปไหนครับไปไหนเฮ้ย ทุกคนมาหนีผมไปไหนอ่ะกูจะดาบแทงดาบนี้นอนเวียน นี่ซะจะดาบวิชา3ดาบฆ่าซะไม่ใช่2ดาบสิ2ดาบมาสิมาสิไปไหนอ่ะ เฮ้ยหนีอีกแล้วทุกคนดูดิชอบหนีอ่ะ
Yeah.
แม่งเอ้ยดูดิหนีกูฝนสายฟ้าช่วยด้วย จะฆ่ามึง ไหน โดนเปิด มันหายไปไหนอ๋อนั่นไง ทุกคนครับผมเจออีกหนึ่งตัวมันเปิดผมไม่ได้เมื่อกี้ เปิดแม่งเลยอะ ในที่สุดข้าก็ตามหา เจ้าตัว ค่าหัว1,300,000ได้แล้ว เปิดแม่งเลย เปิดแม่งเลยครับทุกคนมาสิมาเจอมาแล้วครับเจอตัวมันแล้วเจอตัวมันแล้วอะ แม่งเลยมันเล่นดาบอะไรทุกคน ฟัน ถือดาบเพลงดาบเข้าไปไง เฮ้ยมันเปิดนาคีทุกคนไม่เปิดนาคีป่ะ เดี๋ยวจะไม่มีนาคีแล้วนั่นดูทรงแล้ว นี่ จับคำแข็งก็นี่ นี่ แตกหนึ่ง มาคำหน่อย อ้าวคุณได้ยินไหมเนี่ยหันหน้ามาสิครับ ไอหูหนวกไอเวียนไอไก่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยยังวะมึงเอิญกูหาพ่อมึงบ่เอ้ามันเว้าเลยน้ำตัวนี่บักปอบนี่เอิญกูมาเสือกตีกูเสียเลยห่วยก็กูไม่ชอบดาบมึงจะหันหลังมาเพื่ออะไรเจอดาบข้าไปก่อนเป็นไงเอาไปแดกนี่คือสาเหตุของเจ้า ที่เจ้าไม่หันหน้ามาเพราะว่ากูไม่ใช่เกย์รายต่อไปคือเจ้าซะละไอ้หนูหันหน้ามาซะมึงว่ามึงจะเอาดาบกูได้ยังไงบ่เจอรัดไปหนึ่งดอกก็บอกไม่ใช่เกย์ฟังกูหน่อยสิกูเป็นสาวประเภท2อ่ะฮะ หมายถึงมันนะ ก็ก่อนจะปิดคลิปนั้นก็อยากโชว์วิชาดาบสักหน่อยอะนะครับ โอเคครับทุกคน ผมจะมาโชว์วิชาดาบให้ทุกคนดูเลยครับโอเคมาเริ่มเลยเฮ้ยมึงจะซูมอะไรนักหนาวะเนี่ย หมายถึงกูนะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยครับ ฟันแตกหนึ่ง สวย ตัวที่สอง แตก หาที่หลบดีๆนะ กูจะไปเซิงพวกมึงแตกหนึ่ง ทำไมเสียงกูเป็นงั้นวะหาที่หลบซ่อนเร็วพวกเราไอ้เกย์มาก็ยังบอกแล้วว่ากูไม่ใช่เกย์ฟังกันบ้างสิเริ่มซุนแล้วเด้อบานกูจะฆ่าพวกมึงให้ตายหมดเกาะไปเลยข้อหาพวกมึงว่ากูเป็นเกย์กูไม่ได้พูด พวกมึงคือลิงด้วยกันกูจะฆ่าพวกมึงให้ตายหมดเลย โง่ตัวสุดช่วยหนูแน่ไม่ทันละไอ้หนูตายไปซะ
แม่จ๊ะท้าย
1 hour later.
โอเคละครับถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ